สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคนจ้า สำหรับคลิปนี้แม่พรพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเนาะจ้ะ ผักหวานเนาะ ผักหวานป่าจ้ะ ผักหวานป่าที่แม่พรปลูกไว้ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของผักหวาน ผักหวานป่าเนาะจ้ะ ออกยอดแตกยอดเนาะ แม่พรก็เลยพาเพื่อนๆ มาเบิ่ง แม่พรก็ปลูกไว้บ่ได้หลายต้นจ้ะ แม่พรมีประมาณ 200 กว่าต้น ปลูกไว้ ปลูกในเนื้อที่ของ เป็นเนื้อที่ของบ้านจ้ะ บ้านที่แม่พรอาศัยอยู่ แม่พรก็ได้ปลูกผักหวาน มีเนื้อที่อยู่ 1 ไร่จ้ะ แม่พรก็ได้ปลูกผักหวานไว้นำจ้ะ ผักหวานแม่พรที่รุ่นนี้ที่เป็น ที่มียอดออกเนาะจ้ะ ก็สิมีประมาณ 50 ต้นได้จ้ะ ก็มีหลายรุ่นเนาะ แม่พรก็ปลูกไว้หลายรุ่น ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ ผักหวานก็สิ บางต้นก็สิเจริญเติบโตดี บางต้นก็สิตายแบบนี้ แม่พรก็ปลูกเสริม ปลูกเผื่อไว้นะจ๊ะ ปลูกไปเรื่อยๆ แม่พรก็ได้เก็บยอด 2 ปีแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใด ผักหวานของแม่พร นี่จ้ะ ออกยอดแล้ว อันนี้คือแม่พรเก็บไปรอบหนึ่งแล้วจ้ะ หวานนี่แม่พรเก็บไปรอบหนึ่งแล้ว ก็สิมีรุ่นน้อยนำ รุ่นนี้ก็ยังน้อยอยู่จ้ะ พอได้เก็บกินเนาะจ้ะ พอได้เก็บกินเก็บแกงอยู่ นี่จ้ะ วันนี้อากาศดีนะจ๊ะ ลมแฮง อากาศดี ฝนตก กำลังแตกยอด มันสิเป็นต้นใหญ่ ต้นสูง แต่แม่พรก็ตัดลงต้นสูง เพราะว่าแม่พรบ่มีเวลาดูแล ช่วงนั้นแม่พรบ่ได้อยู่บ้านจ้ะ รุ่นนี้ก็พอดี รุ่นนี้ก็สิมีหลายรุ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พอได้เก็บ เก็บแกง ได้ขายนำ ขายค่าปุ๋ย นี่จ้ะ ก็สิมี ภูมิใจเนาะจ้ะเพื่อนๆ ที่แม่พรปลูกผักหวานได้เก็บยอด นี่จ้ะ ได้เก็บยอดแล้ว ได้กินแล้ว ได้ขายแล้ว ก็มีความสุขในสิ่งที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำเนาะจ้ะ ถึงสิบ่มีหลายต้นก็ยังมีนะจ๊ะ ยังมีได้ พอได้เก็บ พืชผักสวนครัวจ้ะ เกษตรผสมผสานเนาะ พี่น้อง เพื่อนๆ มีหลายๆ อย่างในสวน ก็ประหยัด ประหยัดจ้ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลาย ที่เราไปซื้อเพิ่นกะขีดละ 20 บาทเนาะ ก็พอได้แกง ได้พอดีกินอิ่มเลยจ้ะ อันนี้ก็เหลือกินเฮาก็ขาย เก็บขาย รุ่นนี้แม่พรมีอยู่ประมาณ 20 ต้นเนาะจ้ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีจ้ะ เป็นพี่เลี้ยง รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ เมื่อวานนี้แม่พรก็ได้ปูฟางใส่ แม่พรได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วแม่พรก็ปูฟางใส่จ้ะ พรใส่ปุ๋ย ใส่ฟางกบแล้วแม่พรก็ใส่อบจุลินทรีย์จ้ะ ต้นนี้ที่ถืกด้วงเจาะจ้ะ ขึ้นมาใหม่แล้ว ทีนี้แม่พรก็บ่ให้สูงแล้ว ต้นผักหวานแม่พรสิเอาไว้ระดับนี้นะ แม่พรก็สิเฮ็ดให้เป็นพุ่มจ้ะ รอบนี้แม่พรก็สิได้เก็บแล้ว ต้นนี้สูงเนาะ แม่พรสิได้ตอนลง ตัดลง ก็กำลังเริ่มเนาะจ้ะเนาะ กำลังเริ่มแตกยอด แต่แม่พรก็ได้เก็บไปแล้ว รอบหนึ่งแล้วจ้ะ อีกรุ่นหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ผักหวานแม่พรก็สิมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็ได้แกงแล้ว ได้เก็บแล้วเนาะ ก็เพิ่งเริ่มปลูกเนาะจ้ะ นี่ก็เริ่มปลูก 4 ปีแล้วเนาะจ้ะ ใจมักเนาะเพื่อนๆ ปลูกไว้ มื้อนี้เฮาดูแลเพิ่น มื้อหน้าเพิ่นก็มาดูแลเฮา ต้นไม้ ต้นไม้ยืนต้น พามาเลาะนะจ๊ะ มาเลาะเบิ่งสวน สวนผักหวาน นี่นะจ๊ะ พอผลผลิตออกมาแล้ว ก็เป็นความภูมิใจ ที่ได้ปลูกแล้ว ได้กินผลผลิต มีผลผลิตได้กินได้อยู่ มันก็มีความสุขหม่องนี่แหละ ตรงนี้แหละเนาะจ้ะ มีต้นใหญ่ของแม่พร แม่พรเก็บไปแล้ว หลังจากหมดฤดูนี่แม่พรก็สิได้ตัดลงอีก คือตอนน่ะจ้ะ ตอนง่า แม่พรเก็บไปแล้วสองมื้อก่อน อันนี้ก็เก็บไปแล้วจ้ะ รุ่นนี้เก็บไปแล้ว รออีกค่ะ แตกยอดใหม่ แม่พรสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ จ้ะ แม่พรก็ใส่ถังปีน ปีนขึ้นเก็บ จ้ะ นี่คือปลูกเสริม ตัวนี้คือเสริม จ้ะ เป็นต้นผักหวานสวนแม่พร อยู่หลังบ้านก็มีจ้ะ หลังบ้านแม่พรก็มี อันนี้อยู่ข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้าน ก็สิประมาณนี้จ้ะ ได้เก็บแล้ว แม่พรได้กินแล้วเด้อ ผักหวานเด้อ เพิ่นว่าปลูกว่าผักหวานบ่ได้กินได้อยู่ แม่พรได้กินแล้วจ้ะ แม่พรเก็บไปแล้วนี่จ้ะ แม่พรเก็บขายจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่พรก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะจ้า แล้วแม่พรสิมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้า สวัสดีจ้า